จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อในอนาคตน้ำมีค่ามากกว่าเงินทอง และเป็นสิ่งที่หายาก ไปรับชมการสปอยหนังเรื่อง Young Ones เมืองเดือดวัยระอุ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ แอดมีโปรพรีเมียมราคาถูกมาแนะนำ ราคาเริ่มต้น 29 บาท จากปกติ 209 บาท ใช้งานได้ทั้งหมด 3 แอปเลยทีเดียว โคตรคุ้ม ใช้ได้ทั้ง YouTube Premium YouTube Music ยังไม่พอ เราแถม VIU Premium ไปอีกฟินๆ ใช้อีเมลตัวเองได้เลย ปิดหน้าจอก็ยังฟังเพลงได้ ล็อกอินได้ทุกอุปกรณ์ เปิดพร้อมกันได้อีกด้วย สำหรับคนที่ใช้บริการร้านอื่นอยู่ ก็สามารถย้ายมาใช้กับเราได้เลย มีกิจกรรมให้เล่นทุกเดือน สนใจสมัครแอดไลน์ไปที่ @cat4k หรือสแกน QR Code ที่อยู่บนหน้าจอได้เลย อย่าลืมมาเป็นส่วนหนึ่งกับพวกเรานะครับ ก่อนภัยแล้งจะมาเยือนที่ดินแดนแห่งนี้มันเขียวชอุ่มไปด้วยต้นข้าว เออร์เนสเชื่อมั่นว่าที่ดินแห่งนี้จะสามารถกลับมาเป็นเหมือนเดิมได้อีกครั้ง แต่สิ่งสำคัญเพียงสิ่งเดียวก็คือน้ำ เออร์เนสกับเจอโรมลูกชายของเขา เจอชายสองคนที่กำลังพยายามงัดเข้าไปที่ห้องเก็บปั๊มน้ำ ตอนแรกเขาต้องการแค่ขู่ แต่เหมือนชายทั้งสองก็อยากจะฆ่าเขามากกว่า เขาจึงยิงสวนไปจนชายทั้งสองตายไป แต่เมื่อเขาเปิดเข้าไปดูน้ำที่ได้จากปั๊มก็มีแค่โคลนเท่านั้น เออร์เนสพาเจอโรมมาขายเหล้าให้กับคนงานที่ดูแลการเดินท่อน้ำ และเมื่อเขาถามถึงทางน้ำที่เปลี่ยนไปกับเคเรปหัวหน้าคนงาน พวกมันก็บอกเพียงว่าสนใจแค่เรื่องขายของ แกไปเถอะ ส่วนเรื่องน้ำพวกมันจะจัดการเอง ระหว่างทางกลับบ้าน ลาที่พวกเขาใช้ขนของมาก็ล้มลงไป และที่แย่ไปกว่านั้นคือขาของมันหักครับ เออร์เนสตัดสินใจฆ่ามันเพื่อไม่ให้มันทรมาน เจอเริมก็เสียใจเป็นอย่างมาก เมื่อกลับมาถึงบ้านแมรี่ลูกสาวของเออร์เนสจัดเตรียมอาหารซองแบบที่กินในอวกาศให้พวกเขากิน โดยเอาภาพมาให้น้องชายเธอดูเพื่อจินตนาการถึงอาหารจริงๆ น้ำที่นี่ขาดแคลนมากๆนะครับ แม้แต่จานก็ต้องล้างด้วยทราย ส่วนไฟฟ้าพวกเขาก็ใช้จากแบตเตอรี่ที่ชาร์จด้วยโซลาร์เซลล์ ในคืนนั้นแมรี่แอบหนีออกไปเที่ยวทำให้เออร์เนสกังวลใจ เออร์เนสประมูลหุ่นยนต์เพื่อนำมาใช้แทนลาที่ตายไป แฟลมมี่ลูกชายเจ้าของการประมูลเขาเองก็อยากได้เจ้าหุ่นตัวนั้นเหมือนกัน แต่ก็แพ้การประมูลให้กับเออร์เนส หลังจากนั้นสองคนพ่อลูกก็ไปเยี่ยมภรรยาของเออร์เนสที่โรงพยาบาล เธอไม่สามารถเดินได้ และต้องใช้เครื่องช่วยเดิน ระหว่างทางกลับบ้านเออร์เนสเจอร็อบบี้กับซูสที่เอาลูกมานั่งขอทานอยู่ใกล้ๆกับปั๊มที่ขายน้ำ หลังจากที่เออร์เนสเติมน้ำเสร็จ เขาก็เอาน้ำมาแบ่งให้ซูส เธอเล่าว่าร็อบบี้อยากขายลูก เออร์เนสไปหาร็อบบี้และบอกกับเขาว่า ลูกของเขาไม่สบายให้พาไปหาหมอ และจะเป็นคนออกค่ารักษาให้ รวมถึงหากต้องการน้ำก็ให้มาหาเขา แฟรมมี่มาหาเออร์เนสที่บ้านเพื่อขอยืมหุ่นยนต์กับเออร์เนสแต่เขาบอกว่าให้แฟรมมี่ไปขอพ่อของเขาหากพ่อเขาอนุญาตเขาจะให้แฟรมมี่ยืมโดยไม่คิดเงินและหากเขาต้องการจะใช้มันแต่แฟรมมี่ไม่ยอมเขาจึงกลับไปอย่างไม่สบอารมณ์นัก เออร์เนสกับเจอโรมเอาเหล้าไปขายให้กับพวกคนงานอีกเออร์เนสพยายามต่อรองให้เคเลบเดินท่อน้ำมาที่ที่ดินของเขาแต่มันก็ยังไม่เป็นผลจากนั้นเออร์เนสมาขุดหลุมเพื่อดักสัตว์ไว้กินเขาบอกเจอโรมว่าเขาเจอผู้หญิงที่คิดว่าเจอโรมน่าจะชอบตอนข้ามชายแดนเจอโรมดูจะไม่สนใจแต่สุดท้ายเขาก็ถามว่าเธอหน้าตาเป็นยังไงเหรอเออร์เนสบอกเพียงว่าเธอมีหูอยู่นอกผมนะ ระหว่างทางกลับพวกเขาเจอกับแฟลมมี่ที่ขี่มอเตอร์ไซค์สวนกลับไปเออร์เนสไม่ค่อยพอใจที่แฟลมมี่มาคบกับลูกสาวของเขาแมรี่โกรธพ่อที่ไม่เข้าใจจึงมาขอเงินกับเจอโรมเพื่อจะหนีไปแต่เออร์เนสก็มารั้งเธอเอาไว้เธอบอกเพียงว่าเธอเกลียดพ่อหลังจากนั้นเขาก็ตอกตะปูปิดหน้าต่างห้องของเธอเพื่อกันเธอหนีออกไปอีก วันรุ่งขึ้นมีคนมางัดห้องเก็บหุ่นยนต์และหุ่นยนต์ก็หายไปเออร์เนสคิดว่าต้องเป็นแฟรมมี่แน่ๆจึงไปหาเขาที่บ้านแต่เจอแค่แซมพ่อของเขาเท่านั้นเออร์เนสไม่ได้บอกอะไรกับแซมพวกเขาคุยกันเรื่องแฟรมมี่จนได้รู้ว่าเขาขึ้นไปบนเขาเออร์เนสตามไปจนถึงไซต์ก่อสร้างที่กำลังวุ่นวายคนงานต่อยเออร์เนสเพราะคิดว่าเขาเป็นคนขโมยของไปเพราะจำหุ่นยนต์ได้ พวกคนงานพยายามซักถามเออร์เนสจนพวกเขาต่อสู้กันเออร์เนสยึดมีดของเคเลบมาไว้กับตัวและเขาก็ใช้ปืนขู่จนหนีออกมาได้ระหว่างทางกลับเออร์เนสพบกับแฟลมมี่ที่กำลังหลับพร้อมกับหุ่นยนต์เขาจับแฟลมมี่มัดไว้และก็พาเดินกลับ ระหว่างทางแฟลมมี่หลอกเออร์เนสว่าเขาเดินต่อไม่ไหวจึงขอพักเออร์เนสตกลงเพราะก็เหนื่อยเหมือนกันพวกเขาหิวน้ำมากแต่มันก็มีเพียงแค่เหล้าเท่านั้นแฟลมมี่ชวนเออร์เนสคุยไปเรื่อยๆพร้อมดื่มเหล้าจนเมาแฟลมมี่อาศัยจังหวะที่เออร์เนสทรงตัวไม่อยู่ขว้างหินใส่เขาจนสลบไปจากนั้นก็กรอกเหล้าให้เขาเมาหนักขึ้นไปอีกแล้วแฟลมมี่ก็มัดเออร์เนสกับหุ่นยนต์ที่ตั้งค่าให้มันเดินไปเรื่อยๆโดยลากเออร์เนสไปด้วย แฟลมมี่มาหาแมรี่เพื่อพาเธอไปข้างนอกเจอโรมที่เป็นห่วงพ่อว่าทำไมยังไม่กลับมาจึงออกไปตามหาพ่อจนไปเจอหุ่นยนต์พร้อมกับคนงานก่อสร้างเขาฝากเล่าให้พ่อคนงานบอกว่ามันเกิดเรื่องเลวร้ายขึ้นกับพ่อของเขาทุกคนในครอบครัวเสียใจกับการตายของเออร์เนสเจอโรมโกรธหุ่นมากจนเอาค้อนฟาดมันไม่ยั้ง แฟมมี่พยายามจะเข้ามาช่วยดูแลแมรี่และเจอโรม เขาบอกกับเจอโรมว่าเขาจะเป็นคนเอาของไปขายให้พวกคนงานให้พร้อมกับบอกเจอโรมว่าตอนนี้แมรี่กำลังตั้งท้องนะแฟมมี่ก็เอาเหล้าไปขายให้คนงานเขาคุยกับเคเรบเรื่องเออร์เนสแฟมมี่เอามีดของเคเลบมาให้เคเรบดูและพูดว่าเขาคิดว่าสาเหตุการตายของเออร์เนสเกี่ยวข้องกับเคเลบนะจากนั้นแฟมมี่ก็ขอให้พวกเคเลบเดินท่อส่งน้ำไปยังที่ดินของเออร์เนสเป็นการแลกเปลี่ยนจากนั้นก็มีการติดตั้งปั๊มน้ำและเดินท่อส่งน้ำมายังที่ดินของเออร์เนสแฟมมี่ย้ายมาอยู่กับแมรี่ที่นี่ความเป็นอยู่ของพวกเขาก็ดีขึ้นมีอาหารจริงๆกินมีน้ำกินน้ำใช้แบบปกติแฟมมี่พยายามปลูกข้าวจนมันออกผลเขียวชอุ่มไปทั่ว แต่แล้วธนาคารก็จะมายึดที่ของเออร์เนสต์บอกว่าเขาจำนองไว้นานแล้ว แต่ก่อนหน้านี้มันไม่มีค่า จึงไม่มีใครสนใจ แต่ทว่าตอนนี้มันมีน้ำและอุดมสมบูรณ์ แฟรมมี่ไม่ยอมบอกว่าเขาจะหาทางไถ่ที่ดินกลับมาจากธนาคารให้ได้ แฟรมมี่หลอกร็อบบี้ว่าจะขายลูกของตัวเอง จึงขอให้ร็อบบี้พาลูกไปให้พวกเขาตีราคาดูก่อน แต่จริงๆแล้วเขาเอาเด็กไปขายเพื่อแลกกับเงิน ร็อบบี้เมื่อรู้ว่าถูกหลอกจึงไม่ยอม พวกคนที่ซื้อไปจึงยิงร็อบบี้ตาย แต่แฟรมมี่ก็หนีออกมาได้ และก็ทิ้งหุ่นยนต์ไว้ แฟรมมี่เอาเงินไปไถ่ที่ดิน เจอเริ่มรู้สึกไม่ดีเพราะแฟรมมี่บอกว่าเป็นเงินที่ขายหุ่นยนต์ให้ร็อบบี้ไป หุ่นยนต์ก็กลับไปยังโรงงานที่ผลิต เขาวิทยุตามหาเออร์เนสบอกว่าหุ่นยนต์ของเขาถูกตั้งโปรแกรมให้กลับมาที่นี่ ตอนแรกเจอโรมตั้งใจจะบอกแฟรมมี่ แต่เมื่อเขาเห็นแฟรมมี่อยู่กับซูทที่อุ้มตุ๊กตาแทนเด็ก เขาจึงเปลี่ยนใจ โกหกแฟรมมี่ไปว่าเขาจะไปหาแม่ที่โรงพยาบาล เจอโรมหาทางข้ามชายแดนไป เพื่อไปที่โรงงาน แต่ทว่าเขายังเด็กเกินไปที่จะข้ามไปเองได้ โดยไม่มีผู้ปกครอง จากนั้นก็มีหญิงสาวคนหนึ่งบอกว่าจะพาเขาไปโดยคิดเงิน100เหรียญ เจอโรมเห็นหูของเธออยู่นอกผม เขาคิดว่าจะต้องเป็นผู้หญิงที่พ่อของเขาบอกแน่ๆ เธอพาเขาเข้าไปแอบในรถบรรทุกเพื่อข้ามชายแดนไป เมื่อข้ามฝั่งมาได้ แอนนาคืนเงินให้เขาและบอกว่าขากลับเขาไม่จำเป็นต้องใช้เงิน เพราะผู้คุมไม่สนใจว่าใครจะข้ามไปหรอก ผู้จัดการโรงงานบอกเขาว่าหุ่นยนต์มีกล้องและมันจะบันทึกเอาไว้ เจอโรมสามารถเปิดดูและข้ามไปยังช่วงที่ต้องการได้ เขาปล่อยให้เจอโรมดูมัน เพื่อหาว่าทำไมมันถึงกลับมาที่โรงงาน รวมถึงพวกเขาจะซ่อมส่วนอื่นๆให้ด้วย เจอโรมเปิดดูวิดีโอที่บันทึกไปเรื่อยๆ จนพบว่าแฟมมี่เป็นคนที่ทำให้พ่อต้องตาย เจอโรมกลับมาที่บ้านในวันที่ฝนตก และทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เขาแกล้งถามว่าหุ่นยนต์มันกลับมาได้ยังไง แต่ก็ไม่มีใครรู้ แฟมมี่แปลกใจว่ามันกลับมาได้ยังไง เจอโรมไปเยี่ยมแม่ แม่เป็นห่วงว่าแฟมมี่ดูแลแมรี่ดีไหม เป็นคนดีหรือเปล่า เจอโรมโกหกไปว่าเขาเป็นคนดี แฟมมี่ออกไปยิงสัตว์ที่มากินพืชของเขา แต่แฟมมี่บอกว่าปืนมันเสียศูนย์ไปทำให้ยิงไม่ตรง เจอโรมอ้างว่าจะเอาไปซ่อมให้ แต่จริงๆแล้วเขาเอามันไปซ่อนไว้ ที่โต๊ะอาหาร เจอโรมบอกว่าร็อบบี้โทรมา และบอกว่าเขาตามหาคุณอยู่ แฟมมี่ไม่เชื่อบอกว่าเขาโกหก ร็อบบี้ไม่ได้โทรมา และเขาก็โกรธเจอโรมมากๆ หลังจากนั้นก็มีจดหมายมาหาแฟมมี่จากร็อบบี้บอกว่าวิทยุหาไม่เจอ เขาต้องการเจอแฟมมี่ให้ไปหาที่ทางแยกบนภูเขา แฟมมี่ออกไปหาร็อบบี้พร้อมกับมีดและหุ่นยนต์ เขาเดินไปเรื่อยๆ จนตกลงไปในหลุมที่พรางตาไว้ ขาของเขาถูกเหล็กแหลมแทง และแล้วเขาก็เห็นชายคนหนึ่งที่ปากหลุม เขาร้องให้ช่วย แต่คนที่เขาเห็นก็คือเจอโรม เขาร้องขอให้ช่วย แต่เจอโรมไม่ตอบอะไร แฟมมี่จึงคิดว่าเจอโรมน่าจะรู้เรื่องแล้ว แฟมมี่ร้องขอให้คนช่วย แต่ก็ไม่มีใครได้ยิน เขาถามว่าเจอโรมจะบอกแมรี่ยังไง ชีวิตแมรี่จะเป็นยังไง เขาพยายามบอกว่าเรื่องเออร์เนสต์มันเป็นอุบัติเหตุ ส่วนร็อบบี้เขารู้ว่าเป็นเพราะความเห็นแก่ตัวของเขา และเมื่อเขาเห็นเจอโรมเอาปืนจ่อเขา เขาพยายามกล่อมว่าเจอโรมเป็นคนดีอย่าทำแบบนี้ แต่แล้วเจอโรมก็ยิงเข้าไปที่หัวของแฟลมมี่จนตาย เจอโรมกลับมาที่บ้านและทำเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้น เมื่อเวลาผ่านไปหลายวันแมรี่ก็วนกระวายใจว่าเกิดอะไรขึ้นกับแฟมมี่กันแน่ แต่เจอโรมก็บอกเพียงว่าเราทำได้แค่รอเท่านั้น จากนั้นพวกเขาก็อยู่ด้วยกันสองพี่น้อง โดยแมรี่ยังคงรอคอยแฟมมี่กลับมา และหนังก็จบลง จะเกิดอะไรขึ้นเมื่อมนุษย์สูญพันธุ์ เป็นเรื่องราวของเดล ชายแคระที่เหลือรอดคนเดียวภายในเมือง ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ หลังจากมนุษย์ถูกล้างเผ่าพันธุ์ เดลต้องอยู่อย่างโดดเดี่ยวบนโลกใบนี้ เขาอาศัยอยู่เมืองเล็กๆที่ว่างเปล่า เดลกินข้าวคนเดียว อ่านหนังสือ ดูหนัง เขาเคยชินกับความโดดเดี่ยว เขาไล่เก็บศพตามบ้านไปทีละหลัง และทำความสะอาด เขาทำแบบนี้ทุกวัน จนมีอยู่คืนหนึ่งเขาได้ยินเสียงพลุ โดยที่มีใครบางคนจุดมัน เช้าวันถัดไปเอง เดลก็ได้เห็นรถคันหนึ่งประสบอุบัติเหตุชนอยู่กับเสาไฟ เขาจึงเข้าไปดู โดยที่มีหญิงสาวคนหนึ่งหมดสติอยู่ภายในรถ และเธอยังไม่ตายครับ เดลจึงพาเธอกลับมารักษา โดยที่ผมจะขอเรียกเธอว่าเกรซนะครับ เมื่อเกรซได้สติ เธอได้ลุกขึ้นมาเคาะประตู และถามว่ามีใครอยู่ไหม เดลได้ตอบกลับผ่านช่องประตู ทำไมคุณถึงยังรอดอยู่ เกรซก็ถามเดลเช่นกัน เธอได้บอกกับเขาให้เปิดประตูให้เธอ เดลยืนยันจะเปิดให้ แต่ให้เธอนับ1ถึง100 เพราะเขาจะรีบเดินหนีไป แต่เมื่อเดลเปิดประตู เธอก็ได้รีบเดินออกมาเลย โดยที่ยังนับไม่เสร็จ เมื่อเธอได้เห็นเดล เธอจึงรู้ว่าเขาคือคนแคระ เดลจึงเดินออกมาพร้อมยื่นกุญแจรถให้เธอ เกรซได้บอกกับเขาว่า เธออยากอยู่ที่นี่ คุณโอเคกับการที่มนุษย์สูญพันธุ์อย่างนั้นเหรอ แต่เดลก็ไม่ฟังเธอ พร้อมกับเดินหนีและขอให้เธอโชคดี แต่เธอก็ยังไม่หยุดตามเขานะครับ เธอได้ตามเขามาถึงห้องสมุด พร้อมเปิดเพลงร็อกป่วนเดลทั้งวัน ตกดึกของวันนั้น พวกเขาได้มานั่งทานข้าวและพูดคุยกัน เธอได้ถามเขาว่า เรื่องทั้งหมดที่เกิดขึ้นน่ะเพราะอะไร อยู่ๆทุกคนก็ตายเองอย่างนั้นเหรอ หรือพวกเขาติดเชื้ออะไรบางอย่าง แล้วตอนนั้นเดลอยู่ที่ไหน เขาจึงตอบกลับมาว่า ตอนนั้นเขาหลับในห้องสมุด เพราะเขาต้องทำงานกลางคืนที่นั่น เธอจึงถามเขาว่าเขาไม่เหงาเหรอที่อยู่คนเดียว เดลได้ตอบกับเธอว่า เขารู้สึกเหงาและโคตรเหงาเลย ตั้งแต่มีคนอยู่ 1,600 คนอยู่ในเมืองนี้ เขาเลยชินกับการอยู่คนเดียวอยู่แล้ว เดลได้บอกกับเธอ ว่าจะถามอะไรเขานักหนา เกรซจึงงอนและขอตัวไปเก็บกระเป๋า เดลจึงตอบเธอว่าโอเค แต่เมื่อเธอกำลังจะขับรถออกไป เดลจึงยอมมาง้อเธอ โดยการบอกกับเธอไปว่า บางทีเราควรอยู่ด้วยกันสักพักหนึ่ง เพราะเขาง้อคนไม่เป็น เกรซเข้าใจความรู้สึกนั้น เธอจึงยอมลงจากรถและอยู่ที่นี่ต่อ วันต่อมาทั้งคู่ได้ไปเก็บศพและทำความสะอาดเมือง เกรซได้ปั่นจักรยานเล่น จนมาถึงหน้าบ้านหลังหนึ่ง เธอได้พบกับเจ้าหมาก่อนจะพามันมาหาเดล แต่เดลก็ไม่ได้สนใจ เพราะเขาเป็นโรคภูมิแพ้ ทั้งสองได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันต่อไป เกรซได้เล่าเรื่องเกี่ยวกับครอบครัวของเธอให้เดลฟัง พ่อของเธอคือบาทหลวง ทุกคนยอมมาจากที่ไกลๆเพื่อมาฟังเขาเทศน์ แต่เขากลับตายในห้องน้ำ ส่วนแม่ของเธอก็ตายบนเครื่องออกกำลังกาย ตอนเกิดเรื่องเธอยังสนุกอยู่กับแฟนอยู่เลย เกรซที่เริ่มเมาจึงเริ่มขยับเข้าไปใกล้เดล แต่เดลก็ได้ปฏิเสธ วันต่อมาเขาจึงมาง้อเธอ และทั้งคู่ก็ได้ใช้ชีวิตอยู่ด้วยกันต่อ พวกเขาได้ไล่เก็บศพและทำความสะอาดบ้านเกือบทุกวัน จนเกรซได้มาอยู่ที่บ้านหลังหนึ่ง ซึ่งมันก็เป็นบ้านของเดลนั่นแหละครับ เดลจึงบอกให้เธอไปทำความสะอาดที่อื่นก่อน ส่วนที่นี่เขาจะจัดการเอง ดึกของวันนั้น เมื่อทั้งคู่ทำงานเสร็จ ในขณะที่เดลกำลังหลับอยู่ เกรซก็ได้แอบเข้าไปจูบเขา เช้าวันต่อมาเดลได้ตื่นขึ้นที่บ้านของตัวเอง และได้เจอกับสองสามีภรรยาที่อ้างว่าเป็นพ่อและแม่ของเกรซ เขาได้บอกกับเดลว่า ยังมีเมืองที่มีผู้รอดชีวิตอยู่อีก และยังมีคนอีกเป็นพันๆคน ตอนนี้เดลเริ่มสับสน และดูเหมือนว่าเกรซจะโกหกเขามาตลอด เดลจึงเดินหนีไปขึ้นรถ เกรซได้บอกกับเขาว่า ทั้งสองไม่ใช่พ่อแม่ของเธอ พวกเขากำลังโกหกเดล ส่วนเรื่องที่เธอโกหกว่ามีแค่เราเธอจำเป็นต้องพูดอย่างนั้น ถ้าไม่พูดแบบนั้นเดลก็จะไม่ให้เธออยู่ด้วยไง ตอนนี้เดลรู้สึกผิดหวังกับเธอมาก และไม่ฟังอะไรอีกแล้ว แต่ดูเหมือนสิ่งที่เธอพูดทั้งหมดตอนนี้จะเป็นเรื่องจริงครับ พ่อตัวปลอมของเกรซได้มาขอให้เดลกลับไปกับเขา เพราะคนแบบเดลจะเป็นคนที่มีประสิทธิภาพและคุ้มค่ามาก เขาได้ให้ที่อยู่และชื่อเมืองกับเดลเอาไว้ แต่เดลก็ปฏิเสธและบอกให้เขาออกไป เกรซได้เดินทางออกมาจากเมือง โดยที่เธอไม่อยากไปสักเท่าไหร่ ตอนนี้เดลก็ได้กลับมาอยู่คนเดียวอีกครั้ง เขาได้พายเรือคนเดียว กินข้าวคนเดียว เขาไม่ชอบแบบนี้เอาซะเลย ตอนนี้เขาอยากเจอเกรซมากๆ เขาจึงทำตามหัวใจของตัวเอง โดยการรีบขับรถและออกไปตามที่อยู่ ที่ไอ้เจ้าพ่อตัวปลอมมันทิ้งไว้ให้ เดลได้มาเจอเมืองหนึ่ง เมืองที่เต็มไปด้วยผู้คนและแสงไฟทำให้เขาเชื่อแล้วว่าสิ่งที่สองคนพูดมันเป็นเรื่องจริง เดลได้แอบเข้าไปในบ้านของสองสามีภรรยา และเข้าไปหาเกรซที่ตอนนี้มีสายน้ำเกลืออยู่เต็มตัวของเธอ เดลจึงช่วยเธอและพาเธอหนีออกมา และได้เจอกับพ่อตัวปลอมของเกรซเข้าพอดี เดลได้ถามกับเขาว่าคุณทำอะไรกับเธอ พ่อตัวปลอมก็ได้ตอบกลับไปว่า ลบความทรงจำ ความสิ้นหวัง ความเศร้าโศกออกจากสมอง เขาได้บอกกับเดลว่าเดลทำความสะอาดเมืองของเขาให้น่าอยู่ เขาเองก็จะทำแบบนั้นกับคนของเขา ทุกคนจะใช้ชีวิตอยู่กับปัจจุบัน และไม่มีคำว่าอดีต เกรซที่ได้ฟังแบบนั้นก็เหลืออด เธอจึงได้ควักปืนออกมา ยิงพ่อตัวปลอมตายทันที ส่วนแม่ก็ดูเหมือนจะเสียสติไปแล้วนะครับ ทั้งคู่จึงได้ขับรถออกมาจากเมืองบ้าๆนี้ และไปเริ่มต้นชีวิตใหม่ ตอนกลับเดลยังเปิดเพลงร็อก ที่เป็นเพลงโปรดของเกรซอีกด้วย และหนังก็จบลง เป็นยังไงกันบ้างครับกับหนังเรื่องนี้มีความคิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์เข้ามาพูดคุยกันเยอะๆนะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อจะไม่พลาดในการแจ้งเตือนแล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้า สวัสดีครับ